สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมากินลูกหนามไข่ปูจ้า เพิ่งจะรู้จักนะคะว่าคนไทยเรียกแบบนี้ค่ะ Raspberry นะคะ มาเลยค่ะ
ละลายในปาก ละลาย ละลายในปาก อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆ It's so delicious. It's just melt in my tongue, in my mouth. Water mouth full. สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ แฟนเพจ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์กวันนี้เราพบกันที่ต้น Raspberry นะคะ ดูสิคะ สุกแดงไปหมดเลย ไม่ได้มาดูแป๊บเดียวนะคะ เขาก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ มีอยู่ต้นเดียวนะคะร่วงเต็มไปหมดเลยค่ะ เน่าด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องเก็บแล้วค่ะ เราไปเก็บพร้อมๆกัน ชิมไปพร้อมๆกันนะคะ Hello everyone, how are you? Welcome to my channel. Thank you for coming and visit my channel and look at this video. Today I will show you uh, my plant, <laughs> raspberry. Here is called Hindbær. I have just one plant. Uh, it's quite late to pick it up. I was uh, busy so many things. It's just uh, plant in front of the house. Amazing, I didn't look at that. Uh, now it's very ripe and you can see that all red and uh, some of them is full of mushroom already. Let's go pick up together and try it out directly from the plants. Let's see how the taste it is. Vámonos! มาเลยจ้าพี่น้องจ๋ามาเก็บลูก Raspberry กันนะคะ คือแบบ นี่เห็นไหม สวยๆ ลูกใหญ่นะคะนี่ มาเลยจ้า นี่ สวยงามอร่ามแท้แดดึงไหมคะ คือ <laughs> พี่น้องจ๋าบางลูกก็เน่าลานะคะ เพราะว่าแบบนี่ กว่าจะทำคลิปกว่าจะอะไรนะคะ ไม่ได้เก็บนะคะ มัวแต่ไปเก็บสตรอเบอรี่บ้างเก็บอย่างอื่นนะคะ อ่า นี่ เก็บลูกเรดเบอร์รี่นะคะ นี่เขาสุกแอบสุกนะคะ มาชิมไปด้วยกันนะคะ หืม หวานอร่อยมาก หวานอร่อยจริงๆค่ะ <laughs> ทำเสียงแบบนี้อีกแล้ว เอ้า ล่วงไปแล้วค่ะ ล่วงไปข้างล่างแล้วนะคะ สุกเกินนะคะ งอมค่ะงอม พี่น้องจ๋ากว่าจะได้ทำคลิป <laughs> มา มาทำกันต่อนะคะ นี่ สวยงามอลามแท้แดงดึงไหมคะ นี่คือลูก Raspberry นะคะ Hello everyone, this is a raspberry <laughs> มาเลยจ้า มา นี่ เก็บกันสดๆ กินกันสดๆ หืม หวาน เนี่ยเวลาเราเด็ดนะคะ เขาสุกงอมมากๆค่ะ เด็ดออกมาเนี่ย มันก็จะเหลือตรงใจกลางเนี่ยค่ะ ห้อยต่องแต่งอย่างเงี้ย นี่ rust เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> raspberry นี่จ้ะ นี่ก็เก็บออกมาอย่างนี้นะคะ raspberry สะกดนะคะ R A S P B E R R Y <laughs> raspberry หืม เก็บไปกินไปฟินจ้ะ ป๊าด อันนี้งอมเกินนะคะ จะเน่า ไอ้ที่งอมๆนี่เราก็เก็บใส่อ่างใส่กะละมังไปนะคะ นี่จ้ะยกมา นี่จ้า นี่ หมดยัง แถวนี้ สองหน่วยเก็บพร้อมกันเลย ปึ๊บ กินพร้อมกัน <laughs> อันนี้สียังไม่แดงจะเปรี้ยวหน่อยนะคะ This one is a little bit sour because it's still pink. อือหือ อันนี้เน่าจ้ะ เนี่ย แต่เราจะโยนไปข้างหลังนี่แหละ ให้เขาขึ้น <laughs> น้องจ๋าฟินอีกแล้ว นี่ หืม สงสัยจะไม่ได้ใส่อ่างนะคะ เพราะว่ากินจะหมด นี่ นี่จ้า หืม อร่อย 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 นี่ อันนี้ลูกไม่ค่อยสวยนะ ดูกิ่งนี้ <laughs> มาฟินด้วยกันต่อนะจ๊ะ เก็บจากต้นกินสดๆ อร่อย อยากให้ทุกคนกินอ่ะ นี่ อันนี้คือแก้โควิดนะจ๊ะ กินเลย กินเลย อืม ต้องจับอย่างนี้ อ่ะ แก้โควิดนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า <laughs> อืม อันนี้สุกเกินนะคะ งอมเกิน ประมาณนี้ <laughs> อันนี้ก็งอมเกินนะคะ ลูกสุดท้ายลาไปแล้วจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ Thank you for watching. If you like it, thumb up for me please. Subscribe. ย้ายกิ่งย้ายที่นั่งนะจ๊ะ มาต่อจ้า Let's enjoy with me again this one. You know that is a red berry and raspberry. They have a lot of antioxidant. They are good for health, especially when you eat it fresh. You get one hundred percent fresh vitamin C. Fresh vitamin C. อร่อยจ้า มาเลยมาเลย fresh vitamin C นะคะ อืม เยี่ยม Love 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 อยากให้เพื่อนๆมีโมเมนต์แบบนี้ด้วยนะ เก็บไปกินไปนะ นั่งกินอยู่ใต้ต้น Raspberry นะคะ คนเดนมาร์กเรียกว่า Hindbær H I N B A R Hindbær เอาใหม่นะคะ H I N B A R Hindbær เมื่อกี้มันตะกุกตะกักนะคะ เจอเม็ดหินแบร์ติดคอค่ะ ลาแล้วจ้า Hindbær Raspberry Raspberry บ้านเรานะจ๊ะ บ้านเราไม่มีเนาะ เพราะมันเป็นผลไม้เมืองหนาว ก็คลิปนี้สั้นๆง่ายๆกับคนไทยในต่างแดน คนไทยในบ้านสวนต่างแดน คนไทยในเดนมาร์ก กินเก็บและกิน Raspberry ใต้ต้น Raspberry นะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข Thank you for watching. If you like it, this video, please thumb up for me, for my channel. Give all your support. Thank you. <laughs> See you again next video. Have a good day. I hope you like it. Bye bye.